ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ หนึ่งแถม สอง เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้เราสองคนมาจากโลกอนาคตนะครับ
โอเค
กับประเด็นของราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า BTS
ค่ะ
เมื่อปี หกสอง อ่า
ค่ะ
มีสำนักข่าวก็พาดหัวกันเยอะแยะมากมายว่าผู้ว่ากทมในยุคนั้นก็คือคุณอัศวิน เคาะราคาค่าโดยสาร BTS เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาท หกสิบ บาท
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้า บาทตลอดสาย
ค่ะ
นะไม่แพงอ่าแต่คนก็โอ้โหด่า
แพงมาก <laughs> แต่จริงๆแล้วตอบ พี่คิดว่าตัวพี่เนี่ยนะ พี่เชื่อดรสามารถ
อ่า
ดรสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้
ครับ
ดรสามารถบอกว่าหกสิบห้าบาทเนี่ยมันตลอดสายเนี่ยมันไม่แพง
อืม
แล้วคนที่จะได้นั่งจากปากน้ำจนกระทั่งถึงลำลูกกามีสักกี่คนตอบ
ใช่ครับ
คือคนไม่เอามาหั่นเป็นท่อนๆไงว่าถ้าคุณนั่งจากปากน้ำมาแบริ่งคุณจะได้เท่าไหร่ถ้าคุณนั่งแปกแบริ่งคุณเข้าไปสุขุมวิทคุณจะได้เท่าไหร่
อืม
คือไปมองดูอย่างเงี้ยแล้วบอกโอ้โหเจ้าจ่ายไหวเหรอ คุณนั่งอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อืม
ฮะคุณจะนั่งจากสมุทรปราการไปลำลูกกาจริงๆเหรอ
ใช่ อ่า หกสิบห้าบาทตลอดสายตอนนั้นเขาว่าไปแล้วณขณะนั้นนะเรื่องสภาพเศรษฐกิจเศรษฐกิจอะไรแบบนี้เนี่ยเออก็ดูแล้วโอเคแต่มีบางคนก็บอกว่าไม่โอเคแต่พอตอนนี้ฮะพอผู้ว่ากทมคนนี้มาเท่าไหร่นะอาจารย์
โอเค ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าบาท
แต่ห้าสิบเก้านี้พี่ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้นะต้องใช้คำว่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องท่อนเดียวหรือสองท่อนคืออย่างนี้
อืม อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้หมอชิดอ่อนนุชเนี่ยเขาคิดสี่สิบสี่บาทนะ
ถูกต้องอันนี้คือราคาเดิม
ต่อขยาย หนึ่ง สิบอ่ะต่อขยายหนึ่งเส้นที่หนึ่งคือห้าเท่าไหร่อีกสิบห้าบาท
อีกสิบห้าบาท
นะต่อขยายเส้นที่สองอีกหกบาท
มันมีสองซีกไงซีกหนึ่งเนี่ยคือแบริ่งไปสมุทรปราการอีกซีกหนึ่งคือขึ้นไปทางเหนือ
ใช่ ใช่
ซีกละสิบห้าบาท
แต่ไอ้หกบาทเนี่ยตอนนี้ยังฟรีอยู่
อือฮึ
ก็รวมแล้วอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาท
บางคนเขาไม่บอกห้าสิบเก้านะตอบ บางคนบอกห้าสิบเก้าคือสิบสี่บวกสิบห้าหนึ่งท่อน
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดมาท่อนนี้อีกสิบห้านะ
ครับ
ก็ไม่รู้นะอันนี้เราเราเราไม่พูดว่าสรุปอะไรแต่พี่อยากจะให้ความคิดกับตอบอย่างนี้ พี่เคยเป็นคณบดี นะครับ พี่รู้ตัวดีว่าตอนที่พี่ยังไม่ได้เป็นคณบดีพี่ตำหนิคณบดีคนเดิมหลายเรื่อง
อืม
โดยที่เราไม่รู้ข้อมูลอะไรที่แท้จริง
ครับ
แต่พอพี่มาเป็นคณบดีแล้วพี่อยากทำนู่นทำนี่พี่ถึงได้เข้าใจคณบดีคนเก่าว่าเขาทำอะไรยกตัวอย่างเช่น ทำไมไม่ทำกิจกรรมอะไรเลยพอพี่มาเป็นพี่ถึงรู้อ้าว งบประมาณทำกิจกรรมนั้นน้อยมากจนกระทั่งทำอะไรไม่ได้
อืม
อ่ะ พี่เนี่ยลุกขึ้นมาทำได้คนมองว่าพี่สร้างชื่อเสียงเพราะพี่เนี่ยคอนเน็กกับเอกชนพี่ขอสปอนเซอร์ได้
ครับ
แต่คนอื่นเขาขอไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะ ของเสียไม่ซ่อมพี่ก็บอกทำไมทิ้งไว้จนป่านนี้ไม่ซ่อม
อืม
พอพี่ขึ้นมาเป็นคณะรัฐมนตรีพี่จะซ่อม อาจารย์ครับอันนี้เป็นครุภัณฑ์ครับถ้าอาจารย์ไม่ได้ตั้งงบไว้อาจารย์ใช้ไม่ได้นะครับ
ซ่อมสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
มันก็เลยเฮ้ยนี่เราไม่เข้าใจอะไรเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันนี้พี่ไม่พูดถึงว่าใครเป็นใครนะพี่บอกได้เลยเวลาที่เราไม่ใช่เป็นผู้บริหาร
อืม อ่า
และเรามีความคิดว่าน่าจะทำอย่างงู้นน่าจะทำอย่างนี้ไอ้น่าจะทำของเราเนี่ยขาดตัวแปรซึ่งเป็นข้อมูลอีกหลายตัว
อืม อ้าวแต่ทีนี้ถ้าพูดถึงการเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้า ห้าสิบเก้า บาทแบบนี้เนี่ย จะต้องเก็บไปถึงกี่ปีล่ะ ถึงจะสามารถลดลงมาได้ สามสิบ ปีที่เคยหาเสียงเอาไว้
นอกจากลดลงมาไม่
ไปสามสิบบาท
นอกจากลดลงมาสามสิบบาทไม่ได้
อ่า
ต๊อบไม่เห็นเขาพูดกันท่าไว้แล้วเหรอเขาบอกว่าราคาที่เขาพูดนี่มันไม่เป็นตลอดไปนะเพราะมันอาจจะมีการขึ้นได้จากเงินเฟ้อ
อัตราเงินเฟ้
อ่า
ออ่า สภาพเศรษฐกิจ อ่า แบบนี้
อ่ะเอาเป็นว่าถ้าเราไม่คิดมากก็บอกมันเป็นเพราะมีข้อมูลใหม่ก็เลยเป็นแบบนี้
ครับ
คือหลายๆคนก็ไม่พอใจก็ไปต่อว่าต่อขานว่าเอ๊ะทำไมที่พูดตอนนั้นเนี่ยหลอกลวงกันหรือเปล่าหรือพอมาตีความตรงนี้เป็นศรีธนญชัยหรือเปล่า
อืม อืม
พี่ว่านะถ้าเราจะมองในแง่บวกเพื่อให้เราเราไม่ว่ากันนะก็เป็นว่าอ๋อผู้ว่าเขาได้ข้อมูลใหม่
อ้าว อย่างนั้นเหรอ บอกตอนหาเสียงไว้อย่างหนึ่ง ตอนนี้บอกอีกอย่างหนึ่ง
ก็นี่ไงพี่บอกคนที่ไม่พอใจก็บอกว่าตอนเห็นสำนวนที่เขาชอบเล่นกันใน Facebook ไหม
อืมอืม
คุณหลอกดาว
ครับ
<laughs> มันก็มีคนพูดคุณหลอกดาวและอีกอันหนึ่งก็คือเวลาที่พูดอธิบายตีความอะไรคนก็จะใช้คำว่าศรีธนญชัยใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราจะมองอย่างนั้นมันก็เป็นการมองเชิงลบ
อืม ครับ
พี่ขอเชิญชวนให้มองเชิงบวกได้ไหมจะได้ไม่ทะเลาะกัน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
บางอย่างมัน มันบวกแล้วผมว่ามันก็ไม่ ไม่กินกับปัญญา
เข้าใจแต่ว่า ตอบพี่อยากจะหลุดคำว่าอีช่างแซะ <laughs> คือถ้าสมมติว่าพี่ไปร่วมด้วยกับคนที่บอกศรีธนญชัยหรือเปล่าหลอกดาวหรือเปล่าเดี๋ยวบอกอาจารย์เสรีก็แซะไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อืม
บอกว่าอ่ะผู้ว่าเขาได้ข้อมูลใหม่ก็แล้วกัน
แล้วจะไหวเหรอครับอาจารย์ ไหนจะปัญหาเรื่องของหนี้นะฮะ ของกทมที่ต้องจ่ายให้กับ บี ที เอสอ่ะ
อ่า อันนี้แหละ
ต้องใช้เวลากี่ปี
พอเอามาพิจารณาแล้วยังไงยังไงพี่ก็กลับไปเชื่อการตกลงกันก่อนหน้านี้ซึ่งดรสามารถเขาก็บอกเลยว่าเขาเทียบเลยนะ
ครับ
ราคาหกสิบห้าบาทของสายสีเขียวเนี่ยนะไปเทียบกับเฉลี่ยต่อกิโลของอีกหลายสายเนี่ยถูกกว่านะอันนี้เขาเทียบให้เห็นนะอันที่สองถ้าสมมุติเราไม่ต่อสัมปทานให้กับ
อืม อืม
BTS เราต้องหาเงินมาชดใช้ให้เขาทั้งค่าโดยสารแล้วก็ค่าสร้างอ่ะค่าสร้าง
ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาแบกรับอยู่นะ
มันเป็นแสนล้านเลยนะ
เออ
อ่าทีนี้ถ้าสมมติว่าตกลงกันได้ต้องเห็นเงื่อนไขในข้อตกลงไหม
อืม
BTS จะต้องรับหนี้ทั้งหมดนะ
ต้องรับหนี้ใช่
และไม่ใช่รับหนี้ทั้งหมดอย่างเดียวนะพอหมดสัมปทานอันนี้แล้วไปเริ่มสัมปทานใหม่อีกสามสิบปี
อืม อืม
BTS จะต้องแบ่งรายได้ให้กับกทมเพราะฉะนั้นนอกจากกทมไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วยังมีโอกาสได้เก็บค่าตกด้วยนะ
ให้กับกทม อืม ครับ ครับ
แล้วก็หนี้ก็จะหลุดพ้นไปทำไมเรื่องแค่นี้ จึงตกลงกันยากเย็นเข็นใจเหลือเกินพี่ก็ไม่เข้าใจ เพราะตัวพี่เองจะหาว่าเข้าข้างก็เข้าข้างนะ พี่มองดูว่าที่เขาตกลงคุยกันหกสิบห้าตลอดสายต่อสัญญาประสัมปทานให้สามสิบปี ยกหนี้สินก็เป็นเรื่องของ BTS เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่เห็นตรงนี้นะ
แต่ถ้ามองถึงคนหาเช้ากินค่ำแล้วก็ใช้รถไฟฟ้าเป็นประจำ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ มันมีเป็นความเป็นไปได้หรอว่าเราจะได้ใช้อะไรในราคาที่มันถูกลง ขนาดของกินเรามีแต่จะแพงขึ้นจ่ายเพิ่มขึ้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับราคารถไฟฟ้ามันไม่ใช่สายสีเขียวสีเดียว
อืม
มันมีตั้งหลายสายและดรสามารถเขาก็คำนวณให้ดูแล้วว่าสายสีเขียวไม่ได้แพงกว่าสายอื่น
ครับ อืม
และอีกอย่างหนึ่งต๊อบอย่างที่พี่พูดตั้งแต่ต้นน่ะ หกสิบห้าบาทเราพูดกันถึงตั้งแต่ปากน้ำจนถึงลำลูกกา
<chuckles> ยันคูคตอ่า
มีใครนั่งอย่างนั้นไหมอ่ะ
ครับ
คนนั่งอย่างนั้นมีกี่คนน่ะ
เออ
นอกจากคนที่บ้านอยู่ที่สมุทรปราการแล้วก็มีสะใภ้อยู่ที่ลำลูกกาถึงจะได้ไป
มันจะไปนานๆจะไปหาที ถ้าไปทุกวันนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่แต่คนทำงานประจำอะนะ
อืม
พี่ว่านะถ้าคุณนั่งจากสมุทรปราการคุณก็มาทำงานในกรุงเทพมันก็ไม่ถึงตรงนู้นนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ทางด้านนู้นนะคุณจะเข้ามาในกรุงเทพคุณก็คงไม่ไปถึงสมุทรปราการต๊อบถ้าต๊อบนะบ้านอยู่ลำลูกกานะแล้วต๊อบไปทำงานอยู่ที่สมุทรปราการแล้วต๊อบไม่ย้ายบ้านนะพี่จะด่าต๊อบว่าโง่
ก็นี่ไง ผม ผมต้อง ต้อง ต้องย้ายไง เพราะตอนนั้นน่ะที่อยู่บางบัวทอง แล้วผมต้องนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง ไปต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวคือ BTS นะฮะ คือผ่านทั้ง เอ็ม อาร์ ที ทั้ง BTS คือนั่งนั่งยืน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 นั่งนั่งแทบจะนอนอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
เราเห็นคนเข้าจนถึงที่หมายปลายทางแล้ว เราก็วางแล้วไปต่ออีก คือมันใช่ มันไปได้ก็จริง
ตอนนี้เลยต้องย้ายบ้านใช่ไหม
สองชั่วโมงครึ่งอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่ไหว
ซึ่งอันนี้นะพี่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมไทยเลยนะ วัฒนธรรมเนี่ยไทยเนี่ยติดพื้นที่
ครับ
แต่วัฒนธรรมฝรั่งนะย้ายบ้านย้ายโรงเรียนเขาย้ายบ้านเพราะฉะนั้นต๊อบเห็นไหมบ้านมือสองมือสามมือสี่ของอเมริกาขายดีมาก
อืม อืม
เพราะคนเขาจะย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงานย้ายไปอยู่ใกล้โรงเรียนลูกแต่ของเรานะ อ่ะเอางี้แม่บ้านพี่ บ้านอยู่พระรามสอง บ้านทำงานกับพี่
อืม
นะคะ ที่พระรามเก้า
ครับ
เธอก็มาแบบนี้ แต่ถ้าต้องไปถามคนหลายๆคนนะไป อ๋ออันนี้เป็นที่ที่ปู่ให้ไว้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่พอจะมีสตังค์บ้างเดี๋ยวนี้นะคะเขาก็จะมีบ้านที่ปู่ให้ไว้เนี่ยอยู่ไกลแต่เขาจะซื้อคอนโดที่อยู่ใกล้ที่ทำงานแล้วเขาก็จะนอนคอนโดในวันธรรมดาแล้วพอเสาร์อาทิตย์เขาก็กลับบ้าน
อืม เสาร์อาทิตย์กลับบ้าน
อันนี้คนมีตังค์
อืม
แต่คนไม่มีตังค์เนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่าสามารถจะขายบ้านที่เก่าแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ได้มันก็จะดีถ้าเป็นอย่างนี้นะต๊อบมันจะเกิดวัฒนธรรมใหม่เลยค่ะบ้านมือสองมือสามมือสี่จะขายได้ค่ะ
อา โอ้ ก็ดีนะวัฒนธรรมใหม่นะแต่ของเรายังยังไม่เป็นแบบนั้นอะ
ฝรั่งเขาเป็นอย่างนี้เลยค่ะฝรั่งเขาเป็นอย่างนี้ฮะ ของเราโอ้โหยึดติดพื้นที่ค่ะถ้าถามต๊อบต๊อบทำไมอยู่บ้านครัวอ๋อต้นตระกูลต๊อบอยู่นี่มานานแล้ว
<chuckles> ไม่ ใช่ๆ ๆ อยู่ตั้งแต่รัชกาลที่ หนึ่ง แล้ว ไม่ไปไหน
มันอยู่ติดพื้นที่ค่ะ
อะ อันนี้ผมคำถาม คำถามสุดท้าย ค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ย เอาแค่ สิบเอ็ด สถานีนะ ตามที่คุณชัชชาติบอกว่าจะลดให้ประมาณสัก ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาท มีโอกาสเป็นไปได้ไหม?
ก็ตอนนี้เขาคำนวณให้ดูเขาบอกเป็นไปได้แต่เสร็จแล้วคนก็บอกอ้าวตกลงที่พูดเอาไว้ยี่สิบห้าบาทหรือสามสิบบาทเนี่ยพูดตลอดสายหรือพูดเพียงแค่
อื ม
จำนวนสถานีตามที่พูด
จำนวนสถานี อ่าแล้วใช้เวลานานไหม
อ่า <laughs> อันนี้พี่ไม่รู้ <laughs> ต้องเป็นนอสตราดามุสกันแล้วก็มาตั้งทำนาย
ครับ เอาละครับอ่ะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูกันก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับได้มุมมองมิติที่เรียกว่าเออจริงอย่างที่เป็นนะฮะตามวัฒนธรรมที่เราเป็นอยู่จริงๆแบบนี้นะครับแต่ที่อาจารย์เสรีได้บอกไป